ระบบสังหารเทพ
ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เฉียวเฟิงกลับมา พานลี่เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง และตอนนี้เวลาผ่านไปเพียงไรนับตั้งแต่ข้าเข้าไปด้านใน หลังจากแสงอันสว่างจ้าผ่านไป เฉียวเฟิงก็พบว่าตัวเองนั้นได้ออกมาสู่ที่ด้านนอกแล้ว โดยที่เมื่อมันออกมาก็พบว่าพาลี่และดวงวิญญาณแห่งลูกเต๋าสวรรค์หมิงต้านั้นยังคงอยู่ที่เดิม นอกจากนั้นสตรีตัวน้อยก็คล้ายไม่ได้มีสภาพแปรเปลี่ยนไปเลย การเดินทางในวันเวลาอันยาวนานเป็นเช่นที่มันคิด มันแค่บททดสอบหนึ่ง เป็นห้วงมิติที่แยกออกมาจากโลกความเป็นจริง เฉียวเฟิงรับรู้เช่นนี้ก็สบายใจ ก่อนมันจะมองไปสำรวจโดยรอบ และก็ได้พบว่าที่นี่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอันมากมาย มันไม่ได้เป็นดินแดนที่ว่างเปล่าและไร้ชีวิตอีกต่อไป หากแต่มันกลับเต็มไปด้วยชีวิตชีวา และพืชพันธุ์ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว มองไปได้อย่างกว้างไกลและอย่างสุดลูกหูลูกตา พาลี่ยิ้มรับและรีบหันไปทางด้านที่มีเสียงของเฉียวเฟิง นางมองเห็นร่างของบุรุษผู้คุ้นเคย เฉียวเฟิงท่านพี่ของนางกลับมาแล้วหลังจากผ่านไปสามเดือน ส่วนดวงวิญญาณแห่งลูกเต๋าสวรรค์หมิงต้า มันอ้าปากค้างที่เห็นเฉียวเฟิง นั่นเพราะมันสัมผัสได้ถึงสมบัติวิเศษที่มีพลังอำนาจสูงมากที่อยู่ในมือของเฉียวเฟิงตอนนี้ นอกจากนั้นมันยังรับรู้อีกว่าด้วยการกระทำของเฉียวเฟิงได้มีเจตจำนงอันยิ่งใหญ่บางประการที่ทรงอำนาจเป็นที่สุด ได้แอบช่วยเหลือพาลี่บุตรรักของมันบางประการ แม้มันจะไม่รู้ว่าแท้จริงคืออะไรก็ตาม หากแต่ในดวงวิญญาณของพาลี่ตอนนี้มีพลังอันยิ่งใหญ่บางอย่างสถิตอยู่ หากไม่ใช่ผู้ที่ได้มีสายใยวิญญาณต่อกัน ยากนักที่จะรับรู้ได้ว่ามีสิ่งพิเศษนี้อยู่ ครู่หนึ่งหมิงต้ารู้สึกทั่วร่างสั่นไหว ด้วยเพราะอำนาจอันยิ่งใหญ่ที่แฝงในตัวพาลี่ทำมันสั่นสะท้าน ท่านพี่นี่ก็ผ่านไปสามเดือนแล้ว นับตั้งแต่ที่ท่านเข้าไปด้านใน จริงหรือ โชคดีที่เป็นเช่นนั้น เฉียวเฟิงถอนหายใจคลายกังวล เพราะหากวันเวลาผ่านไปเป็นพันปีจริง ดั่งช่วงเวลาที่มันเดินก้าวในนั้น แม้ตอนนี้มันอาจจะได้ครอบครองยอดสมบัติสวรรค์ที่สามารถเปลี่ยนชะตาของยอดหญิงงามได้ หากแต่ถ้าผ่านไปพันปีจริง คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่มันจะมอบสิ่งนี้ให้กับนางได้ หากแต่ตอนนี้เวลากลับผ่านไปเพียงสามเดือน ทุกอย่างย่อมเป็นใจต่อมันในการช่วยเหลือยอดหญิงงาม ไม่ให้ถูกวิหกแดงดื่มเลือดกลืนกินจิตสำนึกและครอบงำนาง เมื่อได้รู้เช่นนี้ เฉียวเฟิงมันก็คล้ายรู้สึกสบายใจขึ้น จึงถือโอกาสนี้พูดคุยกับพาลี่ที่มีความสงสัยสิ่งที่เกิดขึ้นภายในผลึกลึกลับที่เฉียวเฟิงมันเข้าไปด้านใน ตอนนี้แม้แต่หมิงต้าดวงวิญญาณแห่งลูกเต๋าสวรรค์ก็ยังตกตะลึงในสิ่งที่เฉียวเฟิงเล่า แม้แต่เทพสวรรค์ก็ผ่านบททดสอบแห่งสมบัติสวรรค์ชิ้นนี้ไม่ได้ง่ายๆ ระยะเวลาพันปีแม้จะไม่มากสำหรับเหล่าเทพ หากแต่ทุกก้าวที่เดินนั้นต้องใช้พลังชีวิตและจิตใจเป็น ราวกับว่าทุกก้าวเดินมีชีวิตเป็นเดิมพัน ก้าวแล้วก้าวเล่าตลอดพันปี ไม่ใช่การก้าวเดินที่สุขสบายที่ใช้ฐานพลังและความสูงส่งแห่งความเป็นเทพก้าวผ่านได้ เมื่อเป็นแบบนี้ดวงวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์จึงได้มองเฉียวเฟิงในมุมมองใหม่ มันเริ่มเห็นว่าเฉียวเฟิงคู่ควรกับบุตรธิดาสุดรักของมันบ้างเล็กน้อยแล้ว แน่นอนหากที่เฉียวเฟิงกล่าวนั้นเป็นความจริง หมิงต้าคิดเช่นนี้ ส่วนตอนนี้สิ่งหนึ่งที่ดวงวิญญาณแห่งลูกเต๋าสวรรค์หมิงต้าสงสัยยิ่งคือ ชื่อและลำดับของสมบัติสวรรค์ชิ้นนี้ที่เฉียวเฟิงได้มามันคืออะไร เพราะเนื่องจากรูปร่างของมันไม่ใช่สมบัติจัดอันดับพันชิ้นแรกที่มีบันทึกไว้อย่างแน่นอน หมิงต้าเมื่อได้เห็นด้วยความสงสัยจึงกล่าวถามต่อเฉียวเฟิง หลังจากเฉียวเฟิงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นภายในแดนผนึกลึกลับจบ สมบัติสวรรค์ชิ้นนี้คือ คำสัญญาแห่งจักรพรรดิสวรรค์ นางเทพสตรีผู้สูงส่งบอกว่า ปัจจุบันมันคือสมบัติจัดอันดับที่หนึ่งแสนสี่หมื่นแปด หมิงต้าพอได้ยินดังนั้นก็รีบดึงสมุดลึกลับสีทองออกมาจากห้วงมิติในกายของตัวมันเองออกมา มันรีบเปิดหน้าหาอย่างรวดเร็ว พร้อมกล่าวคำด้วยความตกใจ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ได้ เฉียวเฟิงและพาลี่กล่าวถามมันด้วยความแปลกใจในอากัปกิริยาของมัน มีอะไรหรือท่านดวงวิญญาณแห่งลูกเต๋าสวรรค์ ท่านพบเห็นสิ่งใดหรือ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก หากแต่มันน่าแปลกอย่างยิ่ง เพราะในบันทึกของข้านั้น สมบัติจัดอันดับชิ้นนี้ไม่ได้มีพลังอำนาจมากมายถึงเพียงนี้ ในบันทึกระบุว่ามันถูกสร้างโดยเทพองค์หนึ่ง มอบให้ภรรยาทั้งสิบสองของตนเมื่อในยุคสมัยบรรพกาลก่อนเข้าสู่สมัยปัจจุบัน มันมีอำนาจคุ้มครองผู้สวมใส่ แม้แต่ราชาสวรรค์ก็ไม่อาจจะทำลายการป้องกันของมันได้ง่าย ซึ่งนั่นทำให้มันถูกจัดเป็นสมบัติอันดับที่อยู่ในลำดับท้ายๆ หากแต่ตอนนี้สิ่งที่ข้าสัมผัสได้ มันกลับเป็นพลังอันยิ่งใหญ่หาได้เปรียบ ตอนนี้ข้ามั่นใจ แม้แต่ขอบเขตที่สูงยิ่งกว่าราชาเทพก็ยังไม่อาจทำลายม่านพลังของมันได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้เฉียวเฟิงก็รับรู้ได้ทันที สิ่งที่มันได้มามีพลังอำนาจที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของยอดหญิงงามได้อย่างแท้จริง หากแต่ความลึกลับของดวงวิญญาณเทพสตรีผู้สูงศักดิ์ที่สถิตในสมบัติชิ้นนี้กลับเป็นสิ่งที่เฉียวเฟิงมันไม่อาจจะรู้ที่มาที่ไปได้ เหตุใดมันจึงแตกต่างจากแหวนวงอื่นๆที่ถูกสร้างมาพร้อมกันทั้งสิบสองวง หรือเพราะแหวนวงนี้มีจิตวิญญาณแห่งนางเทพสตรีที่แข็งแกร่งสถิตอยู่เพียงเท่านั้นจริงหรือ หากถ้าเป็นเช่นนั้น แล้วเทพที่สถิตนั้นคือจิตวิญญาณเทพแท้จริงอันดับที่เท่าไรกัน ใยพระนางจึงมีอำนาจแข็งแกร่งจนบอกกล่าวต่อมันว่าศิลาผนึกเทพทั้งห้าเป็นเพียงก้อนหิน เฉียวเฟิงตอนนี้ได้แต่คิดคำนึงในจิตใจของตัวเอง โดยที่ตัวมันไม่อาจจะหาคำตอบใดๆได้ หลังจากพูดคุยกันจนจบ เฉียวเฟิงก็ได้มาสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นณสถานที่แห่งนี้อย่างละเอียดอีกครั้ง ตอนนี้เมื่อหมู่เมฆไม้เติบใหญ่ เปลี่ยนจากดินแดนไร้ชีวิต ตอนนี้มันกลายเป็นดินแดนที่งดงามและน่าครอบครองที่สุดแห่งโลกใบนี้แล้ว นอกจากความสวยงามแล้วนั้น ตัวเฉียวเฟิงเองมันยังสามารถสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตอันเข้มข้นที่กำลังปรากฏมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆทั่วบริเวณนี้ เพียงแค่หายใจเข้าไป มันก็รู้สึกได้ถึงพลังชีวิตของตนที่กำลังเติบโต เฉียวเฟิงถามถึงความรู้สึกนี้ต่อพาลี่เช่นเดียวกัน พาลี่พยักหน้า นางรู้สึกเช่นเดียวกัน เฉียวเฟิงยืนนิ่งสงบใจ มันค่อยๆสัมผัสถึงที่มาของแหล่งพลังงานแห่งชีวิต ไม่นานมันก็รับรู้ได้ว่าแหล่งพลังแห่งชีวิตนั้นมาจากแกนกลางของผนึกลับที่ถูกเปิด เฉียวเฟิงจึงพาพาลี่เดินเข้าไปที่แกนกลางผนึกที่ณตอนนี้กลายเป็นลานกว้าง โดยเมื่อมองเข้าไปก็เห็นต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่ณตรงจุดศูนย์กลาง ต้นไม้นั้นมีใบเป็นสีสว่างดั่งแก้วใส ส่องประกายมีรัศมีในตัวเอง หากแต่เมื่อเฉียวเฟิงและพาลี่ยิ่งเดินเข้าไปใกล้มันเท่าไหร่ เฉียวเฟิงและพาลี่ก็ยิ่งสัมผัสถึงพลังชีวิตจากมันได้เข้มข้นมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อเดินเข้าไปในระยะหนึ่งลี้ นับจากจุดที่ต้นไม้วิเศษนี้ยืนต้นอยู่ เฉียวเฟิงก็รู้สึกได้ในทันทีว่า ณจุดที่มันยืนอยู่ พลังแห่งชีวิตเพียงแค่มันหายใจเข้าไป มันก็ทำให้ธาตุพลังเติบโตอย่างรวดเร็วและมั่นคงยิ่ง แม้ตอนนี้เฉียวเฟิงจะเป็นถึงจอมยุทธขั้นแปดแล้ว แต่มันก็ยังรู้สึกถึงการเติบโตของฐานพลังได้อีกอยู่ดี
นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใคร กดติดตามค่ะ